สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมคือ Amerald วันนี้อยู่ในเกม Mad Max นะครับ ใน part ที่แล้วเนี่ย Chumbucket อะบอกว่าจะกลับมาที่นี่ แต่ว่า Chumbucket หายไปที่ไหนก็ไม่รู้ คนแถวนี้จะรู้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีใครรู้ เฮ้ย มีรถด้วย เอาไงดี หรือว่าคุยกับดิเฟต คุยกับดิเฟตแล้วกัน เอาคัสซีมาเลย หายไปแล้ว
Where is he?
เขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน
Where's the car?
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม็ก ใจเย็นใจเย็น
Hey!
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น อยู่นิ่งๆหน่อยนี่ฉันยังไม่ได้จับรถเลย ไอคอมมันต่างหาก
Where is he?
เขาอยู่ไหน รถอยู่ไหน
Where is the car? I don't know.
ฉันไม่รู้ ฉันได้ยิน
He said he was
เขาบอกมาว่าเขาจะพา
taking to where it was born.
ไปที่ที่มันเกิด อ๋อแสดงว่าที่เรือ
He said he cared about it.
ที่ตอนแรกเลยอะเขาบอกว่าเขาจะดูแลมัน
Raged about that wagon like he was raging about some fine dame.
เขาบอกว่า รถแบบนั้น จะอยู่ในสภาพที่โอเค
This ship.
เรือนั่น
You let him go.
นายปล่อยเขาไป
You let this happen.
นายปล่อยให้แบบนี้เกิด
It's no affair of mine.
ขึ้น ไม่ใช่สักหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กใจเย็นใจเย็น
It is now!
มันเกิดขึ้นแล้ว
I need your fastest machine.
ฉันต้องการรถที่ แรงที่สุดของนาย
It's yours.
มันเป็นของนายแล้ว
Take what you need.
แต่ได้อะไรก็เอาไปเลย โอ้แม็กแม็ก แม็กใจเย็นหน่อย โอเคนี่รถใช่ ไหม
Your machine is gone. You were betrayed.
รถนายหาย ไปแล้วนายถูก ทรยศเอาไงต่อ
So what? Stay with us. Make a life.
พวกเราเหอะ สร้างชีวิตใหม่
When are you going to have another chance?
จะไปไหนอะเมื่อมีโอกาสอื่น
Our contract is done.
มันจบสิ้นแล้ว
Hey.
เฮ้ยไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนู อย่าพึ่งอย่าพึ่ง คือแม็กเหมือนจะอยู่คนเดียวอะ อันนี้จริงๆนะคือเหมือนไม่อยากมีเพื่อนนะไม่อยากมีครอบครัวด้วย จริงแม็กมีครอบครัวนะแต่ครอบครัวตายแล้ว
It's a present.
เป็นของ ขวัญ
For you.
สำหรับคุณ
Together we can build more than a life raft.
เรา สามารถสร้างชีวิตใหม่ได้นะ อยู่ด้วยกัน โอ้แม็กก็ยังไม่สนอยู่ดีอะ คือแม็กเหมือน อยากไป Pan of Silence มากกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราลอง fast travel ดิ fast travel ได้หรือเปล่านะ เฮ้ยได้โอ้โหจัดเลย โอ้จะเสียเวลาทำไม ในเมื่อ fast travel ได้ก็ fast ไปสิครับ มา ลงรถใช้ไม่ได้โอเค แม่น้ำออบัสไม่อยู่ไง เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า let's go เฮ้ยเฮ้ยคันนี้เลี้ยวโคตรลื่น มีตัดไหมมี3ช่องด้วย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น โอเคโอเค
Hatchback better be here and in the car.
ให้ไอ้คอมน่าจะอยู่ที่นี่ แล้วก็รถ
Can I? Should never,
โอ้ ไม่ควรไปเชื่อทุกๆคน
ever trust no one.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย มันบั๊กเหรอ บั๊กเหรอ รถบั๊ก แป๊บนึงขึ้นใหม่ดิ โอเคหายแล้ว แสดงว่าบั๊ก ใจเย็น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 อู้เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปเข้าไป ไม่น่าจะมีตัวอะไรในนี้นะ Chumbucket โอ้โหแม็ก ตะโกนแบบไม่กลัวอะไรเลย ฮัลโหล ในรถ โอ้ที่นี่เล็กเหมือนกันนะเนี่ย หลังจากโดนทำลายไปตอนแรก เฮ้ย ตายแล้วเหรอ เฮ้ยช้ำ ไอ้ช้ำตายแล้วเหรอ อย่าอย่าอย่า ยังไม่ตายนี่หว่า เฮ้ย นายมาหาฉัน นายมาเพื่อฉัน
I should kill you for this.
ฉันน่าจะฆ่าแกนะ
Hail the champ!
เฮ้ยฉัน
The ruination of Stankum, they said.
ผู้ทำลายสแตงกัม พวกเขาพูดแบบนั้น เอาไอ้นี่มา จากไหนเนี่ย
The one who thieved my big block
ผู้ ซึ่ง ขโมย รถใหญ่ของฉันแล้วก็คอคูบายของฉัน
and my concubine. Not to mention the one who ran a saw blade into Lord Scabrous Scrotus's very brain bag,
ไม่อยากบอก หรอกว่า ผู้ซึ่งเข้าไปในใบเลือกของสกอตตัส ที่ซึ่งจะตัดสมอง นาย
as if cutting dead stump.
โอ้โห กล้าทำแบบนี้เห รอ
Saw your ride.
เห็นรถของแกแล้ว
Followed it here.
ฉันก็ตามมาที่นี่
We all
เมื่อทั้งหมด
followed it here.
ตามมาที่นี่
Found your monkey.
แสดงว่าสะกดรอยตามเจอลิงของแก ด้วย
And that monkey was made to sing
และไอ้ลิง นั่น มันจะร้องเพลง
about you,
อ๋อเหรอและนายอะ
a woman,
ผู้หญิง
a child, a whole
เด็ก ครอบครัวเล็กๆโอ้
family.
งั้นหรือ มาต่อยกันดี กว่า
You must be the dad.
นายเป็นพ่อแน่นอนเลยใช่ไหม
Well, now, Daddy's gonna die.
เดี๋ยวพ่อก็ต้องตายแน่นอน อ๋องั้นหรือ มาเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น น่าจะเป็นบอสไฟอะ เฮ้ย นี่แน่เต็ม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 ครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ย โอ้โอ้ย ใจเย็นใจเย็นเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน เฮ้ย เฮ้ย โอเคโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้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 เดี๋ยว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 มองไม่เห็นเลย เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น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  นี่แน่สวนสวนสวน โอ้โหอู้ใจเย็นใจเย็น อ้าอ้า เอ้ย อ้าอ้า โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยหลบเก่งจังหลบเก่งจัง หลบเก่งเหรอครับ เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอามาเฮ้ย เรียบร้อยมา โอเค โอ้ยเด็กๆแค่เนี้ยนี่นะนี่นะ เฮ้ยเขาบอกอะไรแก นี่นะ เสียงไม่ตรงกับภาพอยู่แล้วสกอตรัสมาที่นี่ เหรอ เขาได้ยินว่าไอ้ลิงมันร้องเพลงยังไง เขาก็เลย เอาไว้ที่นี่ครอบครัวเล็กๆของแคร์ เด็กหมาก็ผู้หญิงสกอตรัสน่าเจ็บน่าดู เจ็บมากกว่านายเจ็บอีก แสดงว่า จะไปวัดเหรอ วัดของดิเฟส โอเค แม็ก let's go ถ้ากลับไปที่วัด ไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องพูดมาก เรียบร้อย โอเค let's go มัน
I took it upon myself
ฉันพาเธอมาที่ที่เกิดของเธอ
to her birthplace.
เออ แมกนัม
My angel.
ใจเย็นใจเย็นช้ำใจเย็นใจเย็น
You stole.
โอ้โหโหนายขโมยมัน
It was not.
ไม่หรอกคือฉันก็ทำแบบนี้
Lonely.
ทำไมฉันต้องขโมยด้วยล่ะคือนายเอาเธอไปจากฉันนี่
You meant to take her
จะให้นายวางแผนเพโต
plant your
แทงกลับมาที่นี่อ่ะ
here.
คืออาจารย์บักเก็ตจะไปอยู่ไหนอะ
What's
ที่อยู่ของฉันน่ะเฮ้ยอยู่ที่ไหนมันคืออะไร ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว โอเคต้องกลับไปที่วัดของดีเฟรส เราจะ fast travel ไปเหมือนเดิม เอา fast ตรงนี้ไม่ได้ เออใช่ผมยังไม่ได้เปิด fast travel นี่หว่า ใกล้สุดก็มีแค่ Gastown ไป เนี่ยคือ น้ำมันจะใส่มันทำไมก็ไม่รู้ ไม่เห็นได้ใช้เลย
I should have
เออฉันควรจะเชื่อนายนะ
I'm sorry.
ฉันขอโทษ
I'm sorry.
เน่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 ไม่ต้องบน ไม่ต้องเสียใจ โอเค let's go let's go เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวกว่านี้ ตรงนี้มีสไนใช่ไหมจำได้ นั่นไง
The
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
scared for her.
ฉันกลัวฉันกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโอ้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 ยใจเย็นใจเย็น snipe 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 เฮ้ยเฮ้ย snipe snipe โอเคโอเค โอ้นี่ขับเร็วสุดแล้วนะ นี่แน่อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เออ ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้ว นิดนึงนิดนึง นิดนึงเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเต็ม เต็มเต็ม เราควรจะอัปเกรดอะไรสักพักหนึ่งอะ ไม่ได้เอก หมวก อัพไม่ได้ ตอนไหนแทบไม่ได้ใช้เลยอะ อัพไปทำไมก็ไม่รู้600มา โอเค success เรียบร้อย เกาะไม้เกาะไม้ ให้รถอึดขึ้น เน้นอึดดีกว่าเน้นเร็ว พวกเราจะไปไหนกัน ไปวัดของดิฟเฟตอุ้ยเฮดออนสแมช ไม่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  มากลับมาที่นี่นะ จะกลัวอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย ใจเย็นๆ ไปที่อื่นได้ไหมอะ ฉันคิดว่าไม่มีอะไรสำหรับพวกเรานะ โอ้ไม่ต้องบน ไม่ต้องบนไอ้ช้ำใจเย็นๆ โอ้โห โอ้โหเละเลย โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเด็กเด็กเด็กนายมาสายไปแล้ว
Scrotus was here.
สกอตตัสมาที่นี่แล้ว โอ้เด็ก
You okay, baby?
โอเคนะไอ้หนู
Come on.
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
Come on.
แข็งใจไว้แข็งใจไว้
Okay.
แข็งใจไว้ โอ้โหโดนแขวนคอเลย
Nobody will remember my name.
ไม่มีใครจะจำชื่อฉัน
Yes, I will.
พวกเขาจะจำชื่อ เธอ
Yes, I will.
ใช่พวกเขา
I'll remember.
จะจำ ฉัน
I promise you.
สัญญากับเธอโอเคไหม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
No.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
No, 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 no.
เฮ้ยเฮ้ยไม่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  ไม่ โหเด็กตาย โอ้โหโดนฆ่าหมดเลยอะ โอ้โห เอาที่ไหน โอ้โห โหเครียดเลย
Kill them all. I want you to paint my name in their blood across the land.
ฆ่าพวกมันทั้งหมด เลย และจะให้ ระบายสีชื่อของฉันไปในเลือดเขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน สำหรับโจร ไม่มีการปาณี โอ้แม็กน่าจะแค้นหน้าดูอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แม็กใจเย็น ถ้าเป็นพี่ดอม มากับบนหน้าผาแล้วก็ ตั้งใจ โอเคแล้วไงต่อ โอเค เอาไง เราอยู่ตรงไหน Big Nothing เหมือนจะจบ เกมแล้วเลย
He murdered them.
เขา
Scrotus.
ไปฆ่าพวกเขาสกอตตัส
I will have his blood.
จะมีเรื่องของเขา ไงต่อ จะอยู่ที่ Big Nothing
I must find him
ต้องหาเขา
and end him.
แล้วก็จบเขา แต่ว่าที่ไหน
Where is he? Nobody knows where he goes.
ไม่มีใครรู้หรอก
Not saying only his war boys know his patterns, his zigzags and desperate unholy movementations.
วอบอยของเขาอะรู้ วอบอยรู้ใช่ไหม โอเค แล้ววอบอยคนไหนอะ
Blood bag upside down
ไอ้ถุงเลือดนั่นแน่นอนเลย
mechanics.
อยู่กับหมอนั่นเขาเรียกว่าสแคป
He called himself Scab.
เคย เป็นวอบอยมาก่อนที่เขาเคยบอก
Was a war boy, he said. Was with
เคยอยู่กับสกอตตัส
Scrotus. He said so.
เขาบอกว่าเขาเคยอยู่ เขาจะรู้
I don't know.
Yeah, he'll know.
เขา
And he will tell
จะบอกฉัน เดี๋ยวแสดงว่ากลับไปหาถุงเลือดเนี่ยคือ เห็นไหม fast travel มีโคตรถี่อ่ะไอถุงเลือด อยู่ข้างล่าง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอะคือ เกมมันจะใส่ fast travel มาเยอะทำไมก็ไม่รู้ รถในเกมนี้มีน้ำมันนะแต่ว่า fast travel กลับมีโคตรถี่อะ มันตลกนะคือ เราแทบไม่ได้ใช้รถเลยนะ ใช้แต่ fast travel อย่างเดียว gameplay อะโอเคในเรื่องก็โอเคนะ Max กำลังจะเข้าสุดท้ายแล้ว ให้มั่นใจว่า Max แล้วก็แม่น้ำโอบัตอัมมาดี โอเคแสดงว่าใกล้จบเกมแล้ว Final Showdown Magnum Opus แล้วอัพเกาะมา Max เหรอ Max ไม่น่ามีอะไรให้อัพแล้วนะคือ ไม่รู้จะอัพอะไรแล้วอ่ะ จริงๆนะ อันนี้ก็ต้องการ เลเวลที่สูงกว่า skill เรามีกี่อันนะ มีแค่3อันเอง ไม่ต้องแล้วกันสกอตัสอยู่ไหน มาตอบข้าหน่อย ถีบเลยสกอตัสอยู่ที่ไหนสกอตัสฉันจะบอกแก ว่าไปหาเขาที่ไหน มา ไปของนาย ได้เดินทางด้วยตัวของตัวเองและเงาของนายเติบโต
My
และเรื่องของฉัน
has fueled
จะเติมเต็มไปด้วยตำนาน
Scrotus
สกอตัสอยู่ที่รถสไลด์
on roadslide
ของ
of the Purgatory.
เพอร์กิตี้แฟตแลนด์โอเคไปละ let's go เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเป็นไรบอย ไม่ร้องไห้ละ เฮ้ออ่อนแอไปเขาบอก
Bring his corpus
เอาไอ้หมอนั้นมาแล้วก็ให้เลือดมันไอ้นี่ซะ
and let the
แล้วก็ให้เลือดมันให้ทุกเซิร์ฟ
now my blood
เรื่องของฉันจะกลับไปหาแกสกอตัส ตอนนี้เรื่องของฉันจะกลับไปหาแก รู้สึกเหมือนบอยตัวนี้มัน ไม่ค่อยชอบสกอตัสเลย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้คันเบอร์เลอร์เลย นี่คันแรกที่เราเจออะ ที่มาปล้นรถของเราอะ back on back ฮ่าฮ่า มา โอ้โห คันใหญ่ใช่ไหม คันใหญ่ใช่ไหม มา let's go let's go ยังไงโอ้โหโคตรใจเลย แน่ใจนะ แน่สิครับแน่สิ เปิดแผนที่ไม่ได้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอเคไฟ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 ใส่ทุกอย่างที่มีอ่ะ โอเคโอเคโอ้ยไฟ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  เฮ้ยเสียงกล้องไม่แล้ว นี่แน่ นี่แน่ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น แป๊บนึงแป๊บนึง เอาปืนเอาจากการคันนี้ เอาไม่เข้าอีกติดเกาะติดเกาะ มันโอ้ย ใจเย็นใจเย็นมันติดเกาะอยู่ ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า
Do it.
โอ้โอ้ย
The only thing you know how.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Kill.
ฆ่าเขา
Kill him.
ฆ่าเขาเออรู้แล้วรู้แล้วแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ โหต้องคายลูกกระจอกก่อนนะ ลูกกระจอกมันเยอะเออใจเย็นใจเย็นดีนะ ดีนะ ดีนะอัพเกาะมา มันก็เลยช่วยได้นี่ลิโชย การ์ด
Take his life like he took ours.
ทนมัน โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นครับ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นโอ้โหอย่าไปดูอย่าไปดูอย่าไปดูใกล้อย่าไปดูใกล้ อย่าไปดูใกล้อย่าไปดูใกล้ ทนไม่ได้ทนไม่ได้ ทนไม่ได้ทนไม่ได้ โอ้มันหลายคันเกิน
Do it.
อะ
The only thing you know how.
ใจเย็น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  ใจเย็นพาเขาพาเขานี่นะ
Kill him.
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเข้าเอาเลยหรือไม่ก็อยากตายก็ตายแป๊บนึงเอาเราไม่อยากตายนี่แน่ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น นี่แน่ โอ้โหรถมันเนี่ยรถมันโอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็น ทำอะไร ทำอะไรครับโอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเอาข้างหน้าก่อน ข้างหน้าข้างหน้า สกอตตัสแป๊บนึงโอเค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  เอาเลยไป บึ้ม เรียบร้อย ทำ reload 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 ไป เดี๋ยวไปคันนี้เดี๋ยวมันโอ้ยโอ้โหชนตูดชนตูดรถชนตูดรถชนตูด นี่แน่เอ็ดออนชามัช เร็วเขาช้ำเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทำ reload เสร็จยัง โอเคเสร็จแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง โอ้มันเร็วกว่าเราอีกอะ ใจเย็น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  ใจเย็น นี่แน่ โอเคโอเคโอเค โอเคเฮ้ยเฮ้ยไฟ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  ไฟใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหเผาเผาเผารถเผารถเผาบึ้ม เอาเติมสครับให้ thank you thank you เผากันเองซะแล้ว มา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  มา เฮ้ยเฮ้ยคันนี้คันนี้คันนี้น่าจัด เต็มเต็มครับเต็มเต็ม โอเคโอเคโอเค เร็วเลยเร็วเลยเร็วเร็ว นี่แน่ นี่แน่ เดี๋ยวก่อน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  เรารีบตามมาก่อน ตามมาก่อนรีบตามมาก่อน โอ้โหข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา เร็ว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  ช้ำช้ำไปซ่อมดิซ่อมดิ ไปซ่อมดิไปซ่อมดิ เร็วเลยเร็วเลย เอาช้ำไปซ่อมดิเฮ้ยไปซ่อมไปซ่อมก่อน เดี๋ยวจะแจ้แน่ เดี๋ยวรถแจ้เดี๋ยวรถแจ้ โอเคโอเคโอเค โอเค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 ดีดีดีโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา รีบกลับไปรีบกลับไป ไม่ต้องเอาเต็มไม่ต้องเอาเต็มเอาเท่าที่พอไหว Let's go let's go let's go let's go มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มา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  มา เฮ้ยคันนี้คันนี้ นี่นะโอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้ไอเบียดไอเบียดเอาไงดี ใจเย็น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  โอ้ มันหลายคันเกินอะ เอาคันหน้าก่อนคันหน้าก่อนคันหน้าจัดการได้ นี่นะ นี่นะโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอานี่นะดอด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 โอเคโอเค โอเค ไฟบักไฟบักเห็นแล้วแล้วแล้ว นี่นะโอ้ใจเย็นใจเย็น โอเคเร็วเข้าเร็ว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  เร็ว เร็วเร็วเร็วใจเย็นใจเย็น เอาลอง มันติดเกาะอ่ะยิงไม่ได้ มันติดเกาะอ่ะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคโอเค โอเค let's go let's go ข้างหลังมีสองตัวเห็นไหมแล้ว ข้างหน้ามีสามตัวมีสามตัว เห็นไหมสามตัวสามตัวโอเค เอาคันนั้นก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครระเบิดใครระเบิด ใครระเบิดเมื่อกี้ นี่แน่ถือว่าเป็นโชคดีแล้วกัน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคคันนั้นเอานอกทางไปแล้ว เอานอกทางไปแล้ว โอเคโอเคเออเผาเลยเผากันเลยเผากันเองเลยโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าไปยุ่งกับไฟ โอ้ยโอ้ยไอ้คันนี้ไอ้คันนี้ ไอ้คันนี้ นี่แน่ แป๊บนึงต้องมีตัวช่วยอ่ะ นี่แน่ โดนป้าโดนป้า โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใจเย็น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  โอเคมา นี่แน่มามาเอาปืนมาปืนมาปืนมา เรียบร้อย เรียบร้อยในที่สุด level up Wheeler Dealer ไอ้คันนี้ โอ้โอ้มันเบียดมันเบียดมันเบียด หลังมันเบียดเฮ้ยได้แล้ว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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปใกล้ๆไปใกล้ๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้ยุ่งคันนี้ยุ่ง คันนี้ยุ่ง โอเคโอเค เร็วกว่านี้หน่อยดิ ไอ้รถไอ้รถเร็วกว่านี้หน่อยรถรถรถ รถ มาเฮ้ยเฮ้ยยิงผิดยิงผิดยิงผิด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เออโอเค โอ้เมื่อกี้ยิงผิดขอโทษด้วย นี่แน่ one shot
Fuel tanks on the side.
โอเค
A weak spot if ever there was one.
เติบ จุดอ่อน ทำลายยังไงอะ ใช้ฉมวกดึง ที่ถังน้ำมันเนาะ โอเค แป๊บนึงแป๊บนึงมันไกลมันไกลมันไกล มันไกล ปัญหาคือกระสุนลูกซองหมดแล้ว อันนี้ก็หมด ใช้ลูกซองมันก็ทันเดอร์ปูน มันหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่เหลือแล้วกระสุนน่ะ เฮ้ยโอ้โหเติมให้ thank you thank you เก็บเติมให้ขอบคุณ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มา โอ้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 ชัยชนะชัยชนะใจเย็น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  เฮ้ยช้ำช้ำช้ำเร็ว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  ไปแล้วโอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้ โอ้เร็วเร็ว ไอ้ช้ำเร็วเร็วเฮ้ย โอ้ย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 เออลงมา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  เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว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 ขอโทษด้วย นี่ไม่ใช่เป้าหมาย เป้าหมายคือ Land Rover เอา warning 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 แล้ว เร็ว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  เร็วเลยเร็วเลย เร็วเลยเร็วเลย แป๊บนึงนะ เอาอะไรออกหน่อยดิ มันจะได้เร็วขึ้น โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ได้เกาะไม่ได้เกาะ เน้นเร็วเน้นเร็ว เราเน้นความเร็วดีกว่า โอเค เน้นเร็วก่อนเน้นเร็วเน้นเร็ว เดี๋ยวมันช้าเดี๋ยวตามไม่ทัน โอเคโอเค ทันยังทันยัง เฮ้ยเฮ้ยระวัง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 มันจี้ตูดไอ้เนี่ย บนถนนบนถนน โอเคโอเคโอเค มาเลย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  มา มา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  มา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องไปฝั่งตรงข้ามอ่ะ โอเคฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม มาช้ำ อ่ะ มา แล้วก็เดี๋ยวใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้ อ้าว โอ้โหโอ้โห โอ้โห เย้ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 โอ้โหบึ้ม บึ้มเลย บึ้มเลย โอ้โหโหโหสกอตตัสเป็นไงเป็นไง เป็นไง โอ้โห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  เรียบร้อย เอาไงต่อ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช้ำทำอะไร แบล็คฟิกเกอร์เดี๋ยวจะรักษาเธอให้เอง โอเคนะ รอบ้าอะไรกันเล่าเฮ้ย รออะไรกัน เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า เฮ้ยแม็กแม็กแม็กอย่าเหอะ เดี๋ยวมันจะระเบิดแล้ว เดี๋ยวมันจะระเบิดแล้ว เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปเอาไปนี่คือโอกาสเดี๋ยวจะเอาเขา แต่เธอจะตายนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นออกไปเด้ ไม่เอา ฉันไม่อยากให้เธอตายฉันไม่อยากดูเธอตาย ฉันคือ โอ้ยช้ำช้ำจะอะไรเนี่ยได้โปรดได้โปรด ได้โปรด เออได้โปรดเถอะ ปล่อยเธอเถอะ เอาไงดี
He must be killed.
W
He must be stopped.
เอ อ
This sacrifice is yours to make.
เออ
To paint her name.
เกมมาครับเหรอ เออใช่เกมมาครับ มา ขอโทษนะช้ำ ขอโทษนะช้ำ
They must all die.
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ sorry อ่าฮ่าฮ่า ไม่เอาขอโทษขอโทษซ้ำ เรียบร้อย โอ้โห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  ตายนะ ตายแล้วนะขอร้อง โอเคช้ำ ช้ำเฮ้ย ไม่น่าเลยโอ้โหศพ ระเบิดแน่นอนนั่นไง ถังแดงขนาดนี้ มันต้องระเบิดดิ อะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยนี่มันรถแม็กนี่หว่า เฮ้ย รถเรานี่หว่า โอ้โห จะคือสกอตัส อมตะ อมตะเหรอ กูจะสู้ยังไงเนี่ย รถแบ็กกับแบ็ก Interceptor ของฉัน เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ หา Thunder Stick แล้วก็ขว้าง โอเคโอเค โอเค ใจเย็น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 เฮ้ย นี่ไหนเฮ้ยโอ้โหรถโคตรเยอะ โอเคโอเคโอเค เป็น boss fight ที่สนุกเหมือนกันนะ ผมชอบนะ boss fight เนี้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งบ่นดิอย่าเพิ่งบ่น จะกลับไปไหน เผชิญหน้ากับข้ามาเร็วเร็วเฮ้ยนี่บึมรถอย่าพังนะ อย่าพังนะ โอ้โห สภาพเหมือนเดิม โอ้รถ เอาไอ้บอบอยนี่ก็ตายในรถเลย ไม่ให้เกียรติเจ้าของรถเลย จะไปไหนครับมาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อน จะไปไหน กระอักเลือก กระอักเลือด โอ้ คือเหมือนร่างกายจะไม่ไหวแล้ว โอ้โหรถเหล็กเสียบ ตายแล้วนะ ตายของจริงแล้วนะ เอาละแม็กนะโอเคแม็กมาแล้ว มา นี่ ให้มันตาย เอามาตัดตรงไหน อันนี้ใบเลื่อยที่เราเสียบตอนแรก มาดึงโอ๊ยโอ๊ยอุ๊ยยังไม่ตายเหรอ เฮ้ย เฮ้ยพอได้แล้วโอ้โห โอ้ยจะแทงแล้ว เฮ้ย มาได้เวลาปล่อยทุกข์ปล่อยทุกข์ ตายอย่างสมใจ โอเค โอเค สุดท้ายก็ได้รถมา ไป กลับบ้านกัน แล้วใครเนี่ยเฮ้ยให้เกียรติเจ้าของรถหน่อย ผมไปได้แล้วไป รถก็อยู่เหมือนเดิม แต่มีรอยร้าวด้วย ช่างมันแล้วกัน ได้ขึ้นมาก็โอเคแล้ว โอเค ที่เหลือก็เดินทางไป Plant of Silence สบายใจอะคือเหมือนคิดถึงมานานนะ อะไรเนี่ย โอ้โหรูปก็ยังบางเหมือนเดิม สุดยอดจริงๆรูปเก็บไว้ก็ยังคงอยู่ อ่าฮะไป ต่อไปก็เป้าหมายของเรา Plant of Silence Let's go แต่รถของแม็กน่าจะแรงนะ เอ้า แล้วก็ทิ้งไอเนี่ยไว้ สุดท้ายแม็กก็ไปคนเดียวอะคือ แม็กเหมือนอยากอยู่คนเดียวมากกว่า อันนี้จริงๆนะ ไม่อยากมีเพื่อนนะ คือถ้าเป็นผมเองผมก็ หมดหวังนะคือไม่รู้จะไปไหนดีอะ ถ้าเป็นโลกล่มสลายแบบเนี้ย คือมันไม่มีที่จะให้ไปไง โอ้เอาแล้วถังน้ำมันหายไปแล้ว Mad Max จำได้มีถังน้ำมัน2อันนะข้างหลังอะ โอเคจบเกมแล้ว ก็สรุปว่าที่เล่นมาเนี่ยก็คือแม็กอยากอยู่คนเดียวอะไม่อยากมีเพื่อนนะ แต่ว่าคือมนุษย์เราเนี่ยเราต้องมีเพื่อนแล้วก็เข้าสังคมนะครับผมถามว่าเราอยู่คนเดียวได้ไหมมัน จะพูดยังไงเดียวมันก็ได้นะแต่ว่า เราควรจะเข้าสังคมบ้างไม่ใช่อยู่คนเดียวเก็บตัวคนเดียวนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Like กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบเกมนี้ไปหาซื้อได้ใน Steam สนุกเหมือนกันเนื้อเรื่องก็ดี เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ